สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ มาแนะนำพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญหน้าเณร หลวงพ่อเกษมนะครับ วัดคะตึกเชียงมั่น นะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นรุ่น3เนาะนะครับเหรียญหน้าเณรจะมีด้วยกันทั้งหมด3รุ่นนะครับ รุ่น 1 2 3นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่3นะครับ นี่เลยเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับครึ่งองค์เนาะปี 2516นะครับเป็นพระดีปีลึกของหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้บูชาสะสมนะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ20,000 เหรียญนะครับประมาณ 20,000 เหรียญเนาะถือว่าจัดสร้างไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับองค์นี้เป็น เนื้อทองแดงนะครับผิวประหลอดนะเห็นไหมผิวประหลอดติดนะครับจมูกโด่ง ผิวสวยเลยนะครับพี่ๆท่านใดมีน้องก็ยินดีรับเช่า นะครับนะพี่นะพี่ๆท่านใดมีแบบนี้น้องยินดีรับเช่านะครับเดี๋ยวผม นะครับแกะซีลเนาะ แกะซีลนะครับเพื่อความคมชัดนะครับเวลาลงกล้องจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ นะครับเหรียญค่อนข้างสวยนะครับสวยมากนะดู นะครับจมูกโด่งๆนะครับผิวประมาณนี้ถือว่าผิวสวยเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ นี่เลยนะครับเหรียญค่อนข้าง บางนะครับแต่ไม่ถือว่าบางมากนะครับแต่ก็ไม่ได้หนานะครับไม่ได้หนา มากจนเกินไปเหมือนเหรียญรุ่นอื่นๆนะครับขอบตัดก็จะเป็นแบบตัดฉีกเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่เลยเห็นไหม นะครับเป็นบ้างเป็นบ้างนะครับ เป็นบ้างเป็นบ้างแล้วก็ตัดฉีกเนาะนะครับมาดูโดยรวมนะครับด้านหน้าเหรียญ รูปเหมือนนะครับ หลวงพ่อเกษมมันก่อนนะครับ เห็นไหมนะครับ เหรียญค่อนข้างสวยนะองค์นี้สวยผิวเดิมติดประหลอดนะครับ สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับเห็นไหมจมูกโด่งๆนะครับกระแสบนพื้นเหรียญนะครับเห็นไหม ความคมชัดนะครับนะเห็นไหมใบหู นะครับแล้วก็ตัวหนังสือตรงนี้ก็จะมีเส้นวิ่งเนาะประมาณ 2-3 เส้นนะครับ พยายามหามุมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ตรงด้านหน้าหอหีบเนาะนะครับเห็นไหม 2-3 เส้นวิ่งนะครับ ด้านล่างก็ชื่อนะครับหลวงพ่อเกษมฟอนต์ตัวหนังสือนะครับสวยนะ นี่เห็นไหม ตั้งสวยคมนะครับนี่หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ จะส่องยากนิดนึงนะครับพี่ๆท่านใดมีแบบนี้น้องก็ยินดีรับเช่านะลองส่งรูปมาดูได้นะครับ เหรียญเล่นหากันหลักพันนะครับก็ไม่แพงมากเนาะเป็น พระดีปีลึกของหลวงพ่อเกษมที่น่าใช้บูชาสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับราคายังอยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับนะ เห็นไหมผิวประหลอดนะครับ ผิวประหลอดตัวหนังสือนะครับสวยคมติดชัดนะครับนะ นี่เลยตัวหนังสือ นะครับเป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ปีลึกด้วยนะครับปี2516เนาะ สร้างน้อยด้วยแค่ 20,000 เหรียญเองนะครับ ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับนะ ผิวติดประหลอดนะครับสวยๆแบบนี้เลย ผมได้มาแค่เหรียญเดียวนะ สำหรับหูเหรียญนะครับห่วงเหรียญรุ่นนี้นะเห็นไหมจะกลมสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหมกลมสวยเจาะคมๆทีเดียวทะลุนะครับสำหรับ หูเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมนะครับแววตาของ หลวงพ่อนะครับ จมูกปากสวยคมติดชัด พื้นเหรียญนะครับติดประหลอดนะ เหรียญได้เดิมและสวยนะครับสวยมาก มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับอักขระยันต์นะครับเห็นไหมติดชัดเลย นะครับตรงบริเวณนี้จะมีรอยเนื้อเกินนะครับรอยแตกเนาะรอยเนื้อเกินนะครับ เป็นรอยเนื้อเกินนะครับเหรียญไม่ได้แตกไม่ได้ลั่นไม่ได้ฉีกเนาะเป็นเนื้อเกินนะครับ จากบล็อกนะครับนั่นเองเนาะบางเหรียญก็มีบางเหรียญก็ไม่มีนะครับ เห็นไหมอักขระยันต์ติดชัด นะครับประมาณนี้ นี่ตัวหนังสือ นะครับเสด็จพระราชดำเนิน ตัวหนังสือคมนะครับ ยกช่อฟ้านะนี่ หล่อพระประธานนะครับตัวหนังสือคมติดชัดเห็นไหมมีเส้นแตก อุโบสถนะครับวัดคะตึกเชียงมั่น นะครับจังหวัดลำปางนะครับเห็นไหมเหรียญค่อนข้างสวยนะให้ดูโดยรวมนะครับไม่ต้องส่องคือเหรียญ สวยนะครับสวยเลย นะครับแล้วก็ล่องรอยนะครับจากขอบเหรียญนะครับมีการแต่งตะไบนะดู นะครับเหมือนตะไบ เพื่อให้นะครับเหรียญดูสวยงามนะครับ นะนี่เลย ตะไบ ประมาณนี้ด้านหลังนะครับหูเหรียญเรามาดูหูเหรียญกันนะครับ นี่เห็นไหมเหมือนมีรอยแต่งตะไบนะครับมีเนื้อปิ้นแล้วก็รอยเหมือนรอยแต่งตะไบเนาะนะครับประมาณนี้ นะถือว่าสวยนะครับสวย สวยเลยนะครับก็องค์นี้นะครับเป็นเหรียญ หน้าเณรนะครับเหรียญคัตตึกเชียงมั่นเหรียญหน้าเณรนะครับปี2516หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับรุ่น3เนาะ นะครับ องค์นี้ก็อยู่ที่หลักพันเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมครึ่งองค์นะครับเหรียญหน้าเณรเนาะ นะครับปี2516พระดีปีลึกหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งรุ่นนะครับอ่ะลืม ให้ดูขอบนะครับขอบเหรียญ จะไม่ได้หนานะครับจะไม่ได้หนาแล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปนะครับเห็นไหมเหรียญตัดฉีกแล้วก็มีเป็นป้องเป็นป้องนะครับจะไม่ได้เสมอกันนะ ประมาณนี้นะครับเห็นไหม เหรียญมี รอยตัดนะครับ รอยตัวตัดรอยฉีกเนาะ ประมาณนี้อาจจะส่องยากนิดนึงนะครับเพราะว่า เหรียญไม่ได้หนานะครับถ้าเหรียญหนาจะส่องง่ายนิดนึงนะ นี่เลยเห็นไหมนะครับขอบตัด ฉีกตัวตัดสมัยนั้นนะครับปี251กว่า ถือว่าเหรียญ นี้ถือว่าสวยเลยนะครับนะ ก็พี่ๆท่านใดนะครับมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมนะครับหลวงปู่แหวนเนาะอยากจะปล่อยอยากจะแบ่งปันนะครับหลักร้อยหลักพันลองส่งรูปมาดูได้น้องยินดีรับเช่านะครับช่องทางการติดต่อก็มีบนหน้าจอเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะผมเปิดแบ่งปันนะครับพระสภาพผิวสวยเดิมติดปลอดนะครับจมูกโด่ง นะครับหน้าตาติดคมชัดนะครับเหรียญโดยรวมสภาพสวยเลยนะครับองค์นี้ผมเปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่นะครับ 2,300 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญค่อนข้างสวยเลย 2,300 บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย นะได้มาแค่เหรียญเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ